หลักการและแนวทางการจัดการเรียนรู้ของทวิพหุภาษาโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน ได้ยึดหลักการการเรียนรู้ที่สำคัญดังนี้ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางตามแนวทางทวิพหุภาษาโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน หมายถึง การใช้ภาษาแม่ของเด็ก หรือภาษาที่เด็กกลุ่มชาติพันธุ์ถนัดที่สุด มาเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอน เพราะการใช้ภาษาที่ผู้เรียนถนัดที่สุดในการเรียนรู้ จะช่วยให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง อีกทั้งยังได้รับการพัฒนาทักษะการคิดในระดับสูง เพราะผู้เรียนสามารถพูดแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากเป็นภาษาที่ตนเองรู้และเข้าใจที่สุด ทำให้ผู้เรียนสนใจ มีส่วนร่วมและมีกำลังใจในการเรียนรู้ แต่หากผู้เรียนกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ ต้องเรียนรู้ผ่านภาษาใหม่ ที่ตนเองแทบไม่รู้จักหรือไม่เข้าใจ เช่น ภาษาไทย ความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียนกลุ่มนี้ก็จะลดลง หรือแทบจะไม่เกิดการเรียนรู้เลย เนื่องจากภาษากลายเป็นอุปสรรคและขัดขวางความเข้าใจของเนื้อหาบทเรียน ดังนั้น การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนขั้นพื้นฐานสุด จึงจำเป็นต้องคำนึงถึงภาษาที่ใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาความรู้เดิมสู่ความรู้ใหม่ และค่อยๆเป็นไปตามลำดับทีละขั้น การจัดการศึกษา แนวทางทวิพหุภาษา โดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน จะคำนึงถึงฐานความรู้เดิม หรือสิ่งที่ผู้เรียนคุ้นเคย คือ ภาษาและวัฒนธรรมในวิถีของตนเอง มาเป็นต้นทุนของผู้เรียน ที่ครูสามารถใช้เพื่อต่อยอด และเชื่อมโยงไปสู่ความรู้ใหม่ เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และค่อยเป็นค่อยไป เป็นระบบ และไปตามลำดับ เริ่มจากภาษาแม่ไปสู่ภาษาที่สอง และภาษาอื่นๆ และทักษะทางภาษาจะเริ่มจากการฟังก่อน แล้วจึงพูด เมื่อฟังพูดได้เข้าใจมากพอ จึงไปสู่การอ่านและเขียนตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดก็ตาม การพัฒนาทักษะการคิดระดับสูง การที่จะพัฒนาทักษะการคิดให้กับเด็กได้ จำเป็นต้องให้เด็กฝึกคิด และการฝึกคิดจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าปราศจากการพูด ดังนั้น ภาษาแม่จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญ ต่อการพัฒนาทักษะการคิดระดับสูงให้กับเด็ก การที่จะช่วยให้ผู้เรียนกลุ่มชาติพันธุ์ประสบความสำเร็จในการเรียนต่อระดับที่สูงขึ้นได้นั้น ผู้เรียนจะต้องได้รับการพัฒนาภาษาไทยทั้งสองระดับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ภาษาไทยระดับชีวิตประจำวัน หมายถึง ภาษาไทยที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารทั่วไปในชีวิตประจำวัน ไม่เป็นทางการ เช่น ชื่ออะไร อยู่ที่ไหน มีพี่น้องกี่คน เป็นต้น ซึ่งผู้เรียนใช้เวลาในการเรียนรู้ภาษาระดับนี้ประมาณ 2-5 ปี ขึ้นอยู่กับบริบทของผู้เรียนและชุมชนในแต่ละพื้นที่ ภาษาไทยระดับวิชาการ คือภาษาที่ใช้ในการเรียนรู้ในระดับวิชาการ เป็นระดับภาษาที่มีความหมายเชิงนามธรรม เช่น สิ่งมีชีวิต แรงโน้มถ่วง แกนสมมาตร เป็นต้น ผู้เรียนจะใช้เวลาในการเรียนรู้ภาษาในระดับนี้ประมาณ 5-7 ปี ขึ้นอยู่กับบริบทของผู้เรียนและชุมชนในแต่ละพื้นที่ และช่วยต่อยอดความสำเร็จการเรียนรู้ในระดับชั้นที่สูงขึ้น การสอนแบบสองแนวทาง คือ การสอนที่เน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่สมดุล ระหว่างการสื่อสารความหมายได้ดี และสื่อได้อย่างถูกต้อง การเรียนการสอนภาษาก็เช่นเดียวกัน จะต้องเน้นให้เกิดการเรียนรู้ทั้งสองแนวทาง ขึ้นกับทักษะภาษาทั้ง 4 ด้าน คือ การฟัง พูด อ่าน และเขียน การสอนแบบสองแนวทางประกอบด้วย การสอนแบบเน้นความหมาย หรือที่เรียกว่า แนวการใช้เรื่อง เป็นการสอนที่เน้นความเข้าใจ เน้นการสื่อสาร เรียนภาษาแบบองค์รวม การสอนแบบเน้นความถูกต้อง หรือที่เรียกว่า แนวการใช้แบบเรียน จะเน้นที่ความถูกต้อง แม่นยำ เป็นการเรียนภาษาแบบแยกส่วน การสอนภาษาแบบสองแนวทางนี้ จะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้อย่างสร้างสรรค์ ด้วยความเข้าใจ สนุกสนาน และยังอ่านเขียนได้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์อีกด้วย ทั้งในภาษาของตนเอง และภาษาไทย ได้ด้วยความมั่นใจและมีความสุข